ติดน็อกติดแรงด้วย
บอกไปดิ
อืม
บ้านนะครับที่ไหน
ล็อก
รอฟังข่าวอย่างเดียวว่าถล่ม
โอ้เชื่อ เอ้ยออมขอที่ขุดดินหน่อย
เพื่อนหนูทำงานประจำเธอ
ไม่มี
บอกไม่กล้าไปไหนเดี๋ยวรถพัง
เฮ้ย โหเอฟสี่ก็ไม่มี
มีหินปะล่ะ
มี
แกก็ทำที่ขุดไปดิ
เฮ้ย
นั่นไง
มีสติ๊กเปล่าไม้อ่ะ มีป่ะ
มันไลน์มาเอาไปไม่ได้
มีไม้เปล่า มีไม้ป่ะ
ไม่มี เอ้ยมี
เชื่อบอก
ใส่ไม่เกิน 23
แป๊บนึงเชื่อส่งมา
พังกันเลยรอบเนี้ยไม่ต้องแบบมายึกยึกยักยักกันเลย
No
เอาเชื่อบอกมันโน่โอเค
จบพอดี
ใช่เนี่ย
เอาโอเคหยุดเหรอพรุ่งนี้หยุดเย
เชื่อเท่าไหร่ตัวเนี้ย
้
จีนเราเอาไม้ใส่กล่องไปแล้วอะ
พันโยเลย5,800 เช้าไปสองรอบ รอบประกันแบบ ระเบิด
เชื่อบอกว่า no ก็ยังจะหยุดไหม
ก็เชื่อบอกโอเค หยุดเหรอ เออโน
No
เอาโน
วันนี้เนี่ยประมาณสัก500ขึ้นไปก็ดี
สรุปหยุดไหมเนี่ย เอา เชื่อจะหยุดไหมเนี่ย
ไปหก
หยุดหรือไม่หยุดอะไรอ่ะ โอ้
อุ้ย
ระเบิด
บอกหยุดเดี๋ยวก็หยุดอีก เอาไม้มาดิ
อยู่ในกล่อง
มีกล่องแล้วเหรอ
มีเป็นปีแล้วครับ
เอา ตัวเอ็กส่งมาว่าล็อก
เวท
กูหนอกอีดอก
โหเชื่ออ่านออกไหมล่ะ
จีนมีหินไหม
มี12ก้อน เอาไปปะ
เอา
ดิ ชักสูตร อ้าวแล้วเราจะเอา
เมื่อวันไปส่งไอ้ไปรษณีย์ ที่ไปรษณีย์เพื่อนเป็นเขาเป็นทหารที่ เจ็ด
เดี๋ยวคุณเพิ่มก่อนทำเหมือนตรงนี้เลยนะ
ถังเกาะบานเลยนะเนี่ยคนไม่กองไว้ที่นั่นเตรียมพร้อมมา
ขุดดีกว่า
ครับ
เฮ้ยเขียนผิด
MEGSAD
เอาแน่
เอ๊ะเราทำห้องทำงานของออมกันดีกว่า
แค่ ขอให้ลงตัวกันส่วนแบ่ง
ออมขอที่ขุดหน่อย ที่ขุด
แกก็คราฟดิ
ที่เกียจ
ของเด็ก
ไอ้
ไป
นะ
ไป
ก็บอกว่าเกียจ
เอ้ยอย่าบังเลย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นไอ อ้าวคุณจีเขาวางสายนะครับ แล้วก็โทรมา
พรุ่งนี้ไม่หยุด เฮ้ยออมออมออม
ฮะ
พรุ่งนี้ไม่หยุดเชื่อเรา
อืม
ไม่จริง
ที่โรงเรียนอื่นนะหยุด ฮึ นึกว่าแหก แหก โอ้ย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  กระตุกจับ เอออ้าว
รอแล้ว
เหรอ จีนเช้าแล้ว
อ่ะเช้าแล้ว
ไป หาไม้ไป
เออห้องทำงาน
โอเค
ห้องทำงาน
อัปเกรด
ห้องทำงานของดา
อีก
ทำไมมันส่งกระแส ทำไมส่งกระแสสติกเกอร์
เออ
ดูดูดู
โอเค ไปตัดไม้ดีกว่าโอ้ยเหี้ยกระตุก อ้ายกระตุก
นี่เราไปหาไม้ก่อน
เรามีขวานแล้วเดี๋ยวเราหาเองแกไปขุดเหมือง
ใคร ใครใครขุดพื้นเนี่ย
แกขุดเหมืองเลย เดี๋ยวเราหาไม้เอง เฮ้ย หมูตกตาย มีอาหารกินแล้ว
ดูแสงมันเยอะมาก นี่ออมดูแสงมันมองมองเห็นดูดิ เอ๊ลงมาก็เจอฐานเลย
พี่วานถอดรองเท้าพี่ดีได้ไหม
แอดมินอยู่ไหม
อ้าวจีนมันเช้าเป็นปีแล้วนี่มันจะมืดแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยได้เว้ย
โอ้โหออมตัก
เฮ้ ย
สรุปยังไงพรุ่งนี้เรียนปกติ
พรุ่งนี้เรียนปกติ ไม่หยุด
สิง
พรุ่งนี้เรียนปกติใส่ชุดนักเรียน ที่โรงเรียน เอ้ยทำไมเราเจอถ่านเยอะมากเลย
ขุดเลยถ่านถึงสำคัญหมด
ได้เหลือเกิน ก็คงเอาเซฟไว้ก่อน เครื่องนี้มัน9มันใกล้เคียงได้ยินมาไม่รู้
ออมดูดิส่งมากัน
เราปิดไปแล้ว
สรุปเชื่อไหมเชื่อบอกโอเคเชื่อเถอะ โอ้หาทานได้ชุดหนึ่ง มันหยุดเลยเนี่ย
ใครส่งนะ
โอ้โห
ฮะ
ก็เลยส่ง
จะออกไปโอ้กระตุก
มันกระจุก
เรากระตุก
พี่ออมปิดเครื่องแล้วเหรอ
เราปิดแล้ว
มันคือใครอ่ะ
ดีมาก
ไม่เข้าใจ
ฮะ
ไม่รู้อ่ะ เพื่อนนะ สงสัยจะน้องอ่ะ
เฮ้ยอาหาร
ไหนอาหารเอามาให้เรามั่ง
เผาอยู่อ่ะ
TPA ออมคุงออมรับหน่อย เร็วๆเร็วๆรับหน่อยโอ้ย ขึ้นมาสู่โลก
เออ ว้า
เอา
พรุ่งนี้ก็เรียนปกตินะจ๊ะ
ขึ้นมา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  เร็วเร็วเร็วขึ้นมา
อยู่ห้องตลาด
ไม่เป็นไรครับ
เอา
ถึงเมื่อไหร่
แกจะขุดทำไม ต่อตัวไปเออ แค่นี้
วันพุธครับสอบพรุ่งนี้
เฮ้ย
กลับ กลับ
แหก ไอ้จีนน่ะดิวะ
เปิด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 ทางระบายนะ
เดี๋ยวหายใจไม่ออกตายเนี่ย แล้วเขาก็ปิดไมค์ เดี๋ยวไม่มีทอส จีนครับพูดครับ ผมรู้สึกผมเงียบ
เสียงเงียบกว่า
นั่นแหละครับ
เงียบ อ๋อหวัดดี อาหาร เออ นี่
ก็กินไปดิ
เรายังไม่ได้ทำฟาร์มเลยเราจะเอาขวานมาทำไม ไม่ใช่ขวาน เบ็ดตกปลาเลยมาทำไม
เออเดี๋ยวทำฟาร์มกัน
เดี๋ยวทำฟาร์มกันออม ฟาร์มออม
ไปหา seed ก่อน เดี๋ยวบอกไอ้ว่าให้ไปหา seed ตอนเช้า
ซีด 103.5 FM1 เปล่าฝนตกกำเลย
Seed วันเรียไฟฟ้า FM ถุย
โอ้ยโอ้ยไม่มีสีสันเลยบ้าน นี่
ก็บ้านใต้ดินจะมีสีสันได้ไง
นี่ แต่ข้างล่างมีสีสัน
ข้างหน้าสีสัน สีสันที่มืดมน สีดำไงสีสันโอ้โห
อ๋อจ้ะ ไหนอยู่ไหนอะ
นี่เราถ่ายกี่นาทีแล้วเนี่ยไม่รู้ไม่สนถ่ายไปเรื่อย
ไหนแล้ว 6 นาที 6 วินาที
รู้ได้ไง เดี๋ยวค่อยตัดทีหลัง
เอ้าก็วัดจากสกายไงก็
สกายแกวางสายก็โทรใหม่
อ๋อ จริง ดูสกายตัวเองดิ
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่ไงก็รวมกันดี
6 6 6 12
15 บวก 12เป็น27 27 28
ประมาณ30 นาทีได้มั้ง
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้แหละถ่ายสักชั่วโมงนึง
เอา2 ชั่วโมงเลยไหม
โอ้
เอายันค่ำเลยไหม
พี่ครับคน render เขาไม่ไหวครับ
อ๋อ
ครับผม
คน render ก็คอมไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ครับ
เออก็
ไม่คือมัน render นานอะแล้วเราไม่รู้จะทำอะไรไง
อ๋อ งงเลย
คลิปนี้น่าจะลงประมาณวันเสาร์เอ้ยวันพฤหัสดิเพราะว่าวันพฤหัสหยุด
เองใช้บ่อยว่าไลน์กลุ่มอ่ะ
แล้วจริงก็ปิดไป เปิดเลยครับ ไม่เจอหาอะไรเลย
ฮะอะไรนะ
เปิดไม่เจออะไร
เราเปิดอยู่
ดูพิกัดอะไร
แป๊บนึงเราขอ set home ก่อนดิเราจะได้เดิน
เติมเงินให้เติมที่ร้านโทรศัพท์มือถืออ่ะ
เราจะได้เดินอย่างสบายใจนะคะ
จะสะดวกกับผมฮะ
จะได้ไม่กลัวหลงอ๋อไม่ set home เหรอ
เดี๋ยวให้เซ็ตเราลงเหมืองกัน
เราก็จะได้ลงเหมือง ได้
เราขี้เกียจขึ้นไปแล้วอะ เราขุดลงมาเยอะมาก
set home ก่อนเอ้ยออมไปหาขนแกะ set home นี่ home เสร็จละ จุ๊บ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 
ไอ้คนนี้มันชื่ออะไร
เดี๋ยวเราขุดลงไปถึง Y12 คุณจีนอย่างเงียบครับ
ไม่เงียบก็ไม่เงียบ
เย้เจอเหล็ก
เออ
เพื่อนในกลุ่มมันป่ะ
ใช่ เอ้ยเจอเหล็กเราเจอ2 ก้อนนี้นะ
เราเจอกี่ก้อนไม่รู้
เอาไปเผาเปล่าไปเผาให้
เผาเลยเผาเลย
มาเอาไง
นี่แกโดนเหล็กเราอ่ะ
เรายังไม่ได้เลย
เราเจอสี่ก้อน
นี่ใส่ร้ายคนอื่น
ไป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 
ไปขึ้นไปขึ้นไป
บอกใน
บอก ไดเป่าผม
เดี๋ยวตอนเช้า
ไหนอ่ะ
ไปหา
อ๋อไม่บอก
ซีดมา
teacher เราอะให้เข้ามาดูแลหน่อยไม่งั้นถ้าคุณจะไปด่ากันคุณออกไปด่ากันส่วนตัวอย่ามาด่าในกลุ่ม
นี่เดี๋ยวเราไปหาซีด
เฮ้ยให้ไหนเดี๋ยวพวกเราลงไอ้นี่กัน
อ๋อเราต้องปิดแล้วล่ะ
อะไรนะจีน
ขึ้นไหน ไอ้เรากดผิด
อุ้ย
ไปแล้ว
จีนเอาเหล็กที่ได้มาเผาเลยครับ
เหล็กที่ใต้ ได้เหล็กสองก่อนแล้ว เราได้เด็กสองเก้าอ่ะ เหล็กไม่ใช่เด็ก
ได้ ต่อมา
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวรุ่งแล้วค่อยอัปเกรดบ้านเป็นไม้เป็นบ้านใหญ่เนาะ
เดี๋ยวเราไปหาไอ้ไปหา
หมอ
และไอ้ไดอะไดอยู่ไหนไดเขายืนนิ่ง
ไดเหี้ย
ๆรู้สึกเขาจะเดินแล้ว
เราเจอกระจก แต่ทุบกระจกแล้วเราก็หายไปเลย
ติ้งได้เหล็กมาสี่ก้อน
อ๋อเดี๋ยวเราจะทำน้ำตก
อะไรน้ำตก
เดี๋ยวเราจะทำน้ำตกไปไหลผ่านบ้าน ระวังโดนน้ำ
จีนหาซีดเลย
เรากำลังทำน้ำตก
เราหาซีดแล้วกัน เรา set home ก่อน set home โอเค เฮ้ยคุณจีนทำอะไรครับ คุณจีนอย่างเงียบครับ จีนครับอย่างเงียบครับ เฮ้ยอย่างเงียบนะ เฮ้ยไม่มีหญ้าเลยอะ ไม่มีหญ้าเลย โห เดี๋ยวเงียบดิ เดี๋ยวนะไม่มีหญ้าเลยอะ
ไอ้เหี้ยไอ้บ้า
ไม่มีหญ้าเลย
เอาไป คาบถัง
ครับถังเหรอ เอาเหล็กในกล่องเลย อย่าบอกว่าครับไม่เป็น เจ้าครับถังไม่เป็นกันเลย ไม่ได้ซีด เราต้องหาซีด เฮ้ย
อะไร
เราเจอฟาร์มของคน โดแม่ง
ชั่วมากออม
ติ้ง ขอบคุณครับโดโอ้ยยาซอมบี้ไอ้เหี้ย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  ไอ้เหี้ย
ตายเลย
ไม่ตาย เราคือชาวล็อกชาวล็อกไม่มีวันตาย นี่เรียบร้อย มีอาหารกินแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวแล้วเนื้อซอมบี้ล่ะ ไม่ดอกเนื้อ
ไม่ดอก เฮ้ยเราทำน้ำตกสวยเลย เอาเฮ้ยออมครับถังไว้หน่อยขี้เกียจครับถัง
โอเค
แล้วเราจะไปทำน้ำ infinity กันไหม
ก็ทำน้ำ infinity ก่อนไง
แป๊บนะ
จะออกไปสั่งเล็กนะ เฮ้ยเปิด ได้มาสองอัน เก็บไป เราต้องรู้หน่อย1 2อ้าวมันทำแล้วนี่หว่า ถัง จีนเอาถังอีกเปล่า เฮ้ยตอบดิครับ เอาถังเปล่าเอานะ อะไร ได้เขียนอะไร คุณได้ เดี๋ยวคุณไปลงเมืองนี่ ได้ ไปลงเมือง เดี๋ยวถอดให้ จีนถังเฮ้ยโต เฮ้ยโตมาได้ไง ถ่ายเอาชี
โลโลโล
จีนเอามาเอาถัง
เอ้ย
ใช่
นี่คุณโต้เอา
มีที่แท็กของเฉพาะ
นี่
EMS ต่างประเทศครับ
ไอ้ถังอ่ะ โอ้โห ชุลมุนเฮ้ย
เดี๋ยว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 อ่ะมึงไปก่อนนะอ่ะ
แหลกแหลกแหลก ถังอ่ะ
แป๊บนึงกระตุก
เอามาดิ
แป๊บนึงกระตุก
เอาถัง ก็ถังมา
แป๊บนึงกระตุกกระตุกกระตุกแป๊บนึง
ถัง โตคงทีวีออกไป
เอาไป
จะเป็นแบบนี้ไง
อ่ะไปแล้วถังอ่ะ
โอ้จะเอาเนี่ย
ส่งมา
เอาไหนไปโทรศัพท์ไม่ค่อยให้
เอาใครแย่งไปอ่ะ
โทรศัพท์
นี่ไงเราเจอทะเลอยู่ข้างๆ
แก้ว
แกไปทำน้ำ infinity เลย เอา อะไรเนี่ย
เอามาช็อตไวโต้คุง
สายมันไม่ดีเลย
โอ้ย
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนแล้วสายต้นผัก
ผักกาดแก้วแล้วก็
ตัวเอง
แก้วผักกาดหอมอ่ะ
กาดแก้วแตงกวาอย่างเงี้ยเหรอ
แตงกวาไม่เอา แตงกวาพอดีหมอให้กินมาที่ไม่สบาย แครอท
เย่ทำได้แล้ว
เออมีซีดอยู่จีน แกมาทำใกล้ใกล้ใกล้บ้านนะ
อ่ะปลูกเลย ปลูกเลยปลูกเลยอีน้ำตกมาแล้ว
เจอแต่มันนี่เดี๋ยวออกโทรไปบอก
ไปเอาน้ำ
ไหนน้ำ infinity อ่ะ หมอให้ทำน้ำ infinity ก่อน ทำหนักมากตรงเนี้ย
แป๊บหนึ่ง เรากำลังมีความสุขกับการทำน้ำตก
ทำเอ้ยทำนี่ก่อนน้ำ infinity จีน
ทำไงอ่ะ
มานี่ทำเองมาเอา
เอาไปเอ้ยแล้วอะไรข้างล่างอ่ะ เอ้ยตาต้ามาจากไหนเนี่ย
โอ้ยรำคาญแล้วไหนเฮียพวกเนี้ย
อีตายไปเลย
ฟิตฟิตพอดีพอดีหน่อย
เดี๋ยวทำให้น้ำตกอ่ะ
ใช่ มากเลย
ใครเนี่ย ได้ ไปลงเหมืองดิวะ
ที่เขียนก่อน
จะขุดทำ
มีผู้รับ ผู้กล่าว